ครับวันนี้มากินข้าวหมกไก่แถวโรงเรียนเรานะครับถนน อรุณอมรินทร์ครับ อยู่แถวกองเรือเล็กครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ใกล้สะพานอรุณอมรินทร์ฝั่งกองเรือพระราชพิธีใกล้ชุมชนสันติชนสงเคราะห์ทางร้านมีจำหน่ายข้าวหมกไก่สลัดแขกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อและเครื่องดื่มครับ จับก็ได้นะครับของผมเป็นไก่ต้ม ส่วนอีกจานหนึ่งเป็นไก่ทอดครับ ชามละห้าสิบเยอะมากครับ ตอนนี้เราทานเสร็จแล้วนะครับอิ่มมากเลย แล้วเราสั่งกลับไปอีกหนึ่งถุงนะครับ เพื่อเอาไปฝากแม่นะครับ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผม